สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TalelinkStory กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องราวของเกม Siren หรือ forbidden siren เกมสยองขวัญที่เคยเป็นตำนานในช่วง PS2 ซึ่งเนื้อหาเนี่ยก็ค่อนข้างจะซับซ้อนอย่างมาก โดยงานนี้ผมก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่า ผมไม่เคยเล่นเกมนี้เลย แค่ไปหาข้อมูลและมาเรียบเรียงตามความเข้าใจของผมเท่านั้น ฉะนั้นผมจะขอสรุปเรื่องราวที่มีใจความสำคัญสำคัญ และอาจจะไม่ได้เล่าเหตุการณ์บางเหตุการณ์ไป รวมถึงถ้ามีช่วงไหนที่ผิดหรือว่าขาดตก ก็ขออภัยมาณที่นี้ไว้ก่อนเลยนะครับ เอาล่ะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมเรื่องราวของเกม Siren หรือ forbidden siren กันเลยดีกว่าครับ ย้อนหลังกลับไปในสมัยอดีต ในปี หกร้อยแปดสิบสี่ ดาวหางที่ผ่านโลกทุกๆ สามร้อยสามสิบสาม ปี จะตกลงมาอย่างเบื้องล่าง มันมีลักษณะรูปร่างคล้ายกับไม้กางเขนมานะ ในหมู่บ้านฮานุดะ และสิ่งมีชีวิตในนั้นก็ยังคงหลับไหลอยู่อย่างสงบ ในตอนนั้น ชาวบ้านฮานุดะประสบปัญหาขาดแคลนเสบียง ผู้คนมากมายต่างหิวโหยจนใกล้จะตายเข้าไปทุกทีทุกทีแล้ว พวกเขาบังเอิญไปพบกับสิ่งมีชีวิตตัวนั้นที่มีลักษณะเหมือนกับตัวอ่อนอะไรสักอย่าง มันมีชื่อว่าดาตาซึชิ สิ่งที่มนุษย์จะเรียกว่าเทพในภายหลัง แต่ทว่าในตอนนั้น เนื่องจากการอดอาหารอย่างหนักของชาวบ้าน พวกเขาจึงเข้าใจผิดคิดว่าเป็นปลาตัวหนึ่ง ซึ่งด้วยความหิวโหยขั้นรุนแรง ชาวบ้านจึงจับดาตาซึชิ กัดกินทั้งเป็น ด้วยความเจ็บปวดทรมาน ในลมหายใจเฮือกสุดท้ายของมัน มันได้สาปแช่งชาวบ้านและฆ่าพวกเขาด้วยเสียงอันเสียดแหลม แต่อย่างไรก็ตามกลับมีคนคนหนึ่งที่มันไม่ฆ่านั่นก็คือ ฮิซาโกะยาโอะ ที่ตอนนั้นกำลังตั้งท้องอยู่ เธอได้รับพลังอมตะภายใต้อิทธิพลของดาตาซึชิ และสำนึกผิดในบาปของเธอ หลังจากนั้นเธอเนี่ยจึงพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อที่ต้องการจะปลุกดาตาซึชิ ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งในอนาคตให้ได้ ต่อมา ฮิซาโกะได้สร้างศาสนาที่มีชื่อว่ามานะ เพื่อบูชาเทพเจ้าดาตาซึชิ ซึ่งพอเมื่อเวลาผ่านไป เธอก็มีพลังไม่แก่ไม่ตายจากพลังของดาตาซึชิ จึงได้แอบอ้างตัวเป็นสาวใช้ของตระกูลคาจิโร่และลูกๆหลานๆของเธอ โดยเปลี่ยนชื่อเป็นซูมิโกะ แต่ทว่าในที่สุด ช่วงเวลาก็ค่อยๆทำให้เธอเสียความทรงจำในสิ่งที่จะทำให้ดาตาซึชิกลับมามีชีวิตอีกครั้ง หมู่บ้านฮานุดะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ท่ามกลางภูเขา โดยล้อมรอบปิดตัวจากโลกภายนอกเป็นหมู่บ้านที่มีประเพณีลึกลับต่างๆนานาและมีความชิงชังชาวต่างชาติเป็นพิเศษที่นี่มีศาสนามานะซึ่งมีพิธีที่สืบทอดกันมาแต่โบราณที่เรียกกันว่าพิธีเรียกคนลงทะเลโดยในขณะที่กำลังทำพิธีอยู่นั้นจู่ๆก็ได้เกิดเสียงไซเรนดังขึ้นและได้เปลี่ยนให้น้ำในแม่น้ำมานะกลายเป็นสีแดงชาวบ้านที่ดื่มกินมันเข้าไปจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าชิบิโตะซอมบี้เดินดินที่มีท่าทางวิปริตอย่างมากครับ ในคืนก่อนเกิดเหตุในปี สองพันสาม เรื่องราวเริ่มต้นที่เคียวยะสุดะนักเรียนมัธยมปลายที่สนใจเรื่องเหนือธรรมชาติได้เดินทางมาที่หมู่บ้านฮานุดะด้วยจักรยานของเขาเพื่อสืบหาคดีฆาตกรรมหมู่ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนแต่จักรยานของเขากลับพังลงเมื่อเขาได้ไปถึงหน้าที่ตรงนั้นเขาจึงตัดสินใจเดินเข้าไปในป่าอย่างไร้จุดหมายก่อนจะพบกับมิยาโกะคาจิโร่หญิงสาวผู้กำลังทุบหัวดาตาซึชิและหนีไปเคียวยะได้บังเอิญไปพบเจอเข้ากับพิธีกรรมแปลกประหลาดในหมู่บ้านแห่งนั้นโดยมีจุนคาจิโร่ผู้รับผิดชอบพิธีกรรมแต่ทว่าในเวลานั้นเองเทสึโอะอิชิดะตำรวจที่มีอาการเมาสุราได้ออกมาเผชิญหน้ากับเคียวยะและพยายามที่จะยิงเขาเนื่องจากคิดว่าเป็นผู้บุกรุกโดยความตื่นตระหนกของเคียวยะเขาจึงวิ่งหนีจนไปเจอกับห้องเก็บกุญแจรถก่อนจะกระโดดขึ้นรถและขับพุ่งชนเทสึโอะเพื่อป้องกันตัวเขาเสียชีวิตในทันทีก่อนที่ในเวลาต่อมาแผ่นดินไหวก็เริ่มสั่นคลอนเสียงไซเรนแปลกๆดังขึ้นในค่ำคืนนั้นกลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่เทสึโอะได้กลับฟื้นคืนชีพกลายเป็นศพวิปริตที่เดินได้ที่เรียกกันว่าชิบิโตะและได้เข้ายิงเคียวยะจนตกหน้าผาไป โดยจากเหตุที่พิธีกรรมในป่าได้ถูกขัดจังหวะขึ้นทำให้เกิดแผ่นดินไหวตามมาหมู่บ้านฮานุดะตกอยู่ในสภาพแปรปรวนในทันทีกาลเวลาบิดเบือนสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงน้ำทะเลกลายเป็นสีแดงฉานราวกับเลือดท่ามกลางภูเขาลายล้อมไปทั่วหมู่บ้านผู้รอดชีวิตทุกคนต่างหมดสติกันไปนานหลายชั่วโมงเคียวยะตื่นขึ้นมาและพบกับฮิซาโกะยาโอะหญิงสาวปริศนาในชุดสีแดงได้พาเขามาที่โบสถ์แห่งหนึ่งในหุบเขาอิราสึโดยในขณะนั้นเคียวยะก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของผู้หญิงจึงได้เดินออกไปดูเคียวยะพบกับมิซาโกะสาวที่ลงมือฆ่าดาตาซึชิได้ไม่นานเธอกำลังหลบหนีจากจุนคาจิโร่พี่ชายของเธอซึ่งบอกกับมิยาโกะว่าพวกเขาต้องการให้เธอเป็นตัวแปรในการทำพิธีกรรมต่อไปหลังจากที่ฆ่าดาตาซึชิจนพิธีกรรมล้มเหลวไปแล้วแต่เธอก็กลับตีเขาด้วยไม้และวิ่งหนีไปพร้อมกับเคียวยะน่าเสียดายที่เคเรฟสุนัขคู่ใจของมิยาโกะได้ถูกชิบิโตะฆ่าตายไปซะก่อนทำให้เธอโศกเศร้าเสียใจอย่างมากครับ ตัดกลับมาในเรื่องของทามอนทาเคอุจิ อาจารย์จากมหาวิทยาลัยโตเกียว และโยริโกะอันโนะหนึ่งในนักเรียนของเขาที่เดินทางมาที่หมู่บ้านฮานุดะด้วยกัน พวกเขาตื่นขึ้นมาและพบว่าผู้คนในเมืองกลายเป็นชิบิโตะไปแล้ว ทามอนบอกให้โยริโกะอยู่ในที่แห่งนี้และอย่าออกไปไหน จนกว่าเขาจะกลับมา แต่ในขณะที่ทามอนอยู่ข้างนอกอยู่นั้น โยริโกะก็ถูกชิบิโตะเข้าจู่โจม จนเธอต้องวิ่งหนีออกไป แต่โชคดีที่เธอได้รับการช่วยเหลือจากอากิระชิมุระ พรานป่าในท้องถิ่นที่สูญเสียครอบครัวไป จากเหตุการณ์ดินถล่มเมื่อ สามสิบ ปีก่อนครับ โดยในเรื่องราวของอากิระชิมุระ เขาเกิดได้ยินเสียงกรีดร้องของโยริโกะอันโนะที่ถูกชิบิโตะไล่ตาม จึงได้เข้าไปช่วยเหลือได้ทัน ทั้งคู่เดินไปตามท้องถนนที่ถูกปิดกั้น จนพบเข้ากับน้ำในทะเลสาบสีแดง อันเต็มไปด้วยเหล่าชิบิโตะมากมาย พวกมันกำลังอาบน้ำเพื่อวิวัฒนาการตัวเอง ให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น รวมถึงต้องการเชื่อมต่อไปยังดาตาซึชิ เทพที่ควบคุมเหล่าชิบิโตะทุกอย่างด้วย อากิระคิดในแง่ร้ายว่ามันไม่มีทางออกใดๆสำหรับหมู่บ้านแห่งนี้อีกแล้ว เขาอยู่มานานหลายปี และดูเหมือนจะหาหนทางไม่ออกเลยด้วยซ้ำ ในที่สุด เขาจึงได้เอาปืนจ่อปากตัวเองและปลิดชีพซะ โดยเชื่อว่าวิธีนี้จะไม่ทำให้เขากลายเป็นชิบิโตะเด็ดขาด และกลับไปอยู่กับครอบครัวที่ตายจากไป โยริโกะตกใจเมื่อเห็นอากิระฆ่าตัวตาย เธอจึงหวาดกลัวจนทำอะไรไม่ถูก จึงได้วิ่งหนีออกไป ส่วนอากิระในภายหลัง เขาก็ได้ฟื้นคืนชีพกลับมาในร่างของชิบิโตะอีกครั้ง ซึ่งโดยความตลกร้ายนี้เอง เขาจึงหัวเราะด้วยความบ้าคลั่ง และไล่ทำร้ายคนที่เขาพบเจอไปตลอด ตัดกลับมาในส่วนของเคอิมากิโนะ บาทหลวงประจำท้องถิ่นที่อยู่ในพิธี แต่ถูกแยกออกมาจากกลุ่ม เขาได้พบกับโทโมโกะมาเอดะ นักเรียนในท้องถิ่นที่วิ่งหนีออกจากบ้านด้วยความโกรธ หลังจากพบว่าพ่อแม่ของเธอได้แอบดูไดอารี่ของเธอเข้า เคอิตัดสินใจพาเธอไปที่โบสถ์ เพราะหวังว่าพวกเขาจะปลอดภัย ในระหว่างการเดินทาง พวกเขาได้เห็นชิบิโตะเดินลงไปในน้ำสีแดง โดยหวังว่าจะวิวัฒนาการเป็นร่างที่ก้าวหน้ากว่า เพื่อให้ใกล้ชิดกับดาตาซึชิมากขึ้น ซึ่งในระหว่างนั้น เสียงไซเรนซึ่งเป็นเสียงของดาตาซึชิ ก็ดังขึ้นไปทั่วทั้งบริเวณ เคอิและโทโมโกะได้ถูกชิบิโตะซุ่มยิง ทำให้แยกจากกัน ปล่อยให้โทโมโกะเดินต่อไปตามลำพังคนเดียว โทโมโกะได้ไปซ่อนตัวอยู่ในศาลเจ้า เธอได้พบกับฮิซาโกะยาโอะ ซึ่งออกจากโบสถ์เพื่อตามหาเธอ ซึ่งฮิซาโกะก็ได้บอกว่าพ่อแม่ของโทโมโกะกำลังออกตามหา และรออยู่ที่โบสถ์ เธอจึงอาสาพาโทโมโกะตามไปกับเธอด้วย แต่ทว่าในระหว่างทางไปโบสถ์นั้น ฮิซาโกะก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ เหมือนกับว่ามีคนกำลังเรียกเธออยู่ และสั่งให้เธอบอกโทโมโกะว่าให้เข้าไปรอในบ้านร้างทาโบริ ที่มีชิบิโตะซ่อนอยู่ จากนั้นเธอก็หายตัวไปคนเดียว สลับไปมาระหว่างบุคลิกหลายบุคลิก ทำเหมือนกับว่าเธอกำลังสับสน เดินไปเดินมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ โทโมโกะที่ถูกฮิซาโกะส่งไปที่บ้านร้างทาโบริ ทำให้โทโมโกะเนี่ยถูกชิบิโตะโจมตีโดยไม่รู้ตัว จนเธอได้กลายเป็นชิบิโตะไปในเวลาต่อมา ซึ่งจุดตรงนี้ผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเธอเนี่ยกลายเป็นชิบิโตะจากการถูกทำร้ายหรือเนื่องจากการสัมผัสกับน้ำสีแดงผ่านสายฝนเป็นเวลานานหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยเธอก็ได้กลายร่างเป็นชิบิโตะไปในที่สุดครับร่างของเธอเนี่ยเดินเตร็ดเตร่จนไปถึงโบสถ์เธอเคาะหน้าต่างเรียกพ่อแม่ของเธอที่อยู่ข้างในซึ่งเธอก็รู้สึกว่าเธอปลอดภัยจนได้แต่ทว่าเมื่อพ่อแม่ได้เห็นลูกสาวปรากฏว่าพ่อแม่ได้กรีดร้องด้วยความหวาดกลัวเพราะสิ่งที่โทโมโกะไม่รู้ก็คือเธอได้กลายเป็นชิบิโตะไปแล้วดวงตาของเธอมีเลือดไหลขณะที่เธอเรียกหาแม่และพ่อทั้งสองไล่เธอให้ออกไปทำให้โทโมโกะเสียใจเป็นอย่างมากและเดินจากไปอย่างน่าสงสารครับ ตัดกลับมาที่เรื่องของมิยาโกะในวันที่สองมิยาโกะกับเคียวยะมาถึงที่บ้านทาโบริและพักที่นั่นทั้งคืนโดยได้หลบหนีจากชิบิโตะด้วยเธอตั้งใจจะช่วยเคียวยะจากการเปลี่ยนแปลงของชิบิโตะโดยการประสานเลือดของเธอกับเขาเข้าด้วยกันเนื่องจากตระกูลคาจิโร่มีสายเลือดที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงร่างกายเป็นชิบิโตะได้ซึ่งก็มาจากฮิซาโกะยาโอะต้นตระกูลของเขานั่นแหละครับโดยในช่วงเวลาเที่ยงคืนพวกเขาได้ยินเสียงชิบิโตะบุกเข้ามาในบ้านจึงได้รีบหนีไปที่หมู่บ้านจานุบิแต่ก็น่าเสียดายที่สุดท้ายมิยาโกะก็ได้ถูกจุนจับตัวได้ซะก่อนและยิงเคียวยะตกหน้าผาไปครับซึ่งในระหว่างนี้เนี่ยผมก็ขออธิบายสักเล็กน้อยนะครับว่าสาเหตุที่ทำไมจุนคาจิโร่ถึงต้องการตัวมิยาโกะไปทำพิธีมากๆด้วยนั่นเป็นเพราะเขาได้หลงรักและมีความสัมพันธ์เกินพี่น้องกับอายาโกะพี่สาวของมิยาโกะที่อยู่ในตระกูลเดียวกันแต่เนื่องจากจุนเนี่ยเป็นพี่ชายบุญธรรมเลยไม่ได้ผิดแผกทางสายเลือดแต่กลับผิดแผกทางประเพณีแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามจุนก็ได้ขออายาโกะแต่งงานและมั่นหมายซึ่งเขาก็รู้ดีว่าจะต้องมีการสังเวยหญิงสาวให้กับเทพดาตาซึชิจึงหวังให้อายาโกะไม่ถูกสังเวยและต้องการจับมิยาโกะเป็นเครื่องสังเวยแทนครับ ฮิซาโกะหลังจากที่ลงไปที่อุซึโบเนะเพื่อหยิบภาชนะศักดิ์สิทธิ์ที่ซัดขึ้นมาบนฝั่งซึ่งในนั้นนั่นเองนะครับมีหัวของดาตาซึชิอยู่ด้วยทำให้ความทรงจำของเธอกลับคืนมาและรู้ว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของเธอคืออะไร ซึ่งในจุดนี้นี่เองนะครับผมจะขอให้คุณผู้ชมจำเหตุการณ์นี้ไว้ในใจกันก่อนนะฮะเพราะว่ามันจะมีการเฉลยในตอนสุดท้าย ฮิซาโกะได้ลักพาตัวมิยาโกะตัวแปรในการปลุกดาตาซึชิจากการช่วยเหลือของจุนและได้เริ่มสร้างรังรอบสระมานะหรือแหล่งที่มาของน้ำสีแดงครับเพื่อต้องการจะต้อนรับเทพเจ้าของเธอพิธีกรรมดำเนินไปจนสำเร็จเสร็จสิ้นมิยาโกะได้ถูกสังเวยไปเพื่อให้ดาตาซึชิฟื้นขึ้นมาแทนโดยหลังจากมิยาโกะได้ตายลงฮิซาโกะก็ได้บอกจุนว่าเธอไม่ต้องการอายาโกะอีกต่อไปจึงได้ฆ่าอายาโกะและจุดไฟเผาซึ่งนั่นเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่จุนคาดหวังเอาไว้เลยครับการสังเวยของมิยาโกะทำให้ดาตาซึชิฟื้นขึ้นมาและได้ฆ่าจุนด้วยเช่นกันทำให้เขากลับมามีชีวิตอีกครั้งเป็นชิบิโตะที่ได้รับใช้ดาตาซึชิในยมโลกไปครับ หลังจากผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงโยริโกะกลับมาพบกับทามอนอีกครั้งแต่เธอกลับถูกอากิระที่กลายเป็นชิบิโตะไปแล้วยิงโยริโกะจนบาดเจ็บทามอนได้วิ่งออกไปเพื่อพยายามตามล่าอากิระส่วนโยริโกะได้พบเจอกับชิโร่มิยาตะและได้รับความช่วยเหลือพาเธอไปที่คลินิกมิยาตะก่อนจะพบกับเคียวยะที่ได้รับการช่วยเหลือจากชิโร่หลังจากที่ตกหน้าผา ชิโร่มิยาตะเป็นฝาแฝดของเคอิมากิโนะซึ่งเขาก็มีอาชีพเป็นหมอแต่เนื่องจากว่าในอดีตครอบครัวของเขาได้แยกจากกันทำให้เขาได้รับการเปลี่ยนนามสกุลเป็นมิยาตะแทนชิโร่ถ่ายเลือดของเคียวยะเข้าไปในเลือดของโยริโกะทำให้เธอไม่สามารถแปลงร่างเป็นชิบิโตะได้ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาทั้งคู่ออกจากคลินิกและมุ่งหน้าไปที่รังเพื่อต้องการจะช่วยเหลือมิยาโกะและป้องกันไม่ให้พิธีกรรมเกิดขึ้นไม่นานหลังจากนั้นทามอนก็มาถึงคลินิกเพื่อตามหาโยริโกะแต่เขาก็มารู้ในภายหลังว่าเธอได้ออกไปแล้วเขาพบแว่นตาของเธอจึงมุ่งหน้าไปที่รังของดาตาซึชิเช่นกัน เคียวยะและโยริโกะสามารถเข้ามาในรังและไปถึงแกนกลางที่ฮิซาโกะยาโอะทำพิธีกรรมเพื่อต้องการให้ดาตาซึชิเกิดใหม่ซึ่งในจังหวะนั้นเองมันก็ได้สายเกินไปเพราะมิยาโกะได้ถูกสังเวยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยในระหว่างการฟื้นคืนชีพเคมากิโนะและทามอนทาเคอุจิได้มาถึงทีหลังและเผชิญกับเหตุการณ์ดาตาซึชิที่แผลงฤทธิ์โครงสร้างนั้นพังทลายลงแยกพวกเขาไปคนละทิศคนละทางเคียวยะและทามอนร่วมมือกันต่อสู้กับดาตาซึชิแต่ทิ้งเคไว้ข้างหลังเนื่องจากว่าเขาหมดสติไป หลังจากนั้นในวันที่สามชิโร่มาพบกับเคที่เพิ่งได้สติเขาเริ่มพูดยอมรับว่าถึงแม้ว่าเขาจะเป็นหมอแต่เขาก็ยังอิจฉาสถานะของเคที่เป็นนักบวชมาโดยตลอดโดยถามอย่างน้อยใจว่านายรู้ไหมว่าการด้อยกว่าร่างเสมือนของตัวเองเป็นยังไงเคอีขอโทษที่ไม่เคยรู้ถึงความรู้สึกของชิโร่เลยเขาบอกกับเคว่าบทบาทของเขาได้สิ้นสุดลงแล้วและหยิบปืนออกมาลั่นไกใส่พี่ชายก่อนจะถอดเสื้อผ้าของพี่ชายและสวมรอยเป็นเคต่อไป หลังจากพิธีกรรมได้เกิดขึ้นชิโร่ได้เจอกับเคียวยะและยื่นรูปปั้นอุริเอนให้ซึ่งเขาได้รับมาจากมิยาโกะในเวอร์ชั่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ครับซึ่งพอมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนก็คงจะงงกันแน่นอนใช่ไหมล่ะครับว่าทำไมมิยาโกะถึงมีสองคนด้วยความจริงแล้วเหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งโดยย้อนกลับไป ยี่สิบเจ็ด ปีก่อนฮิซาโกะที่ปลอมตัวเป็นสาวรับใช้ของตระกูลคาจิโร่ภายใต้ชื่อซูมิโกะยังคงลืมเลือนอยู่ว่าตนได้ตั้งใจจะให้ดาตาซึชิกลับมาในตอนนั้นได้เกิดพิธีกรรมในหมู่บ้านแต่เธอที่ไม่รู้อะไรจึงได้เข้าไปขัดขวางพิธีนั่นคือการช่วยมิยาโกะหนีออกไปครับโดยมีทาคาฟุมิชิมุระลูกชายของอากิระชิมุระคอยช่วยอยู่เคียงข้างด้วยความล้มเหลวของพิธีกรรมทำให้ดาตาซึชิลากส่วนหนึ่งของหมู่บ้านฮานุดะไปสู่มิติที่แปรปรวนมิยาโกะได้รับอุริเอนมาด้วยนะครับทั้งสามคนได้เดินทางมาถึงคลินิกมิยาตะแต่ทาคาฟุมิได้เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงกายร่างเป็นชิบิโตะเข้าไปทุกทีแล้วโดยลมหายใจเฮือกสุดท้ายเขาได้ผนึกตัวเองด้วยการขอให้ฮิซาโกะห่อหุ้มตัวและพันด้วยโซ่ก่อนจะแทงและล็อกตัวอย่างแน่นหนาภายในคลินิก แต่อย่างไรก็ตาม ความทรงจำเกี่ยวกับภารกิจของฮิซาโกะได้กลับคืนมา เธอจึงรู้ตัวว่าแผนของตัวเองเนี่ยล้มเหลว เธอจึงส่งมิยาโกะไปที่ห้องใต้ดินลับ แล้วจัดแจงให้เธอนั่งบนเก้าอี้ชิดผนัง ก่อนจะมัดเธอไว้เพื่อพันธนาการเธอ พร้อมกับบอกว่าเธอจะต้องปลอดภัยแน่ๆเมื่ออยู่ที่นี่ นั่นจึงเป็นสาเหตุให้มิยาโกะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ติดอยู่ในคลินิกมิยาตะมาโดยตลอดครับ จนพอมาถึงปี สองพันสาม ได้เกิดความผิดพลาดของพิธีกรรมขึ้นอีกครั้ง ส่งผลให้บางส่วนของหมู่บ้านฮานุดะในเวอร์ชั่นปี สองพันสาม ถูกส่งไปยังอีกมิติหนึ่ง และกลายเป็นหนึ่งเดียวกันกับเวอร์ชั่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ไปครับ เรียกได้ว่ามีการทับซ้อนกันอย่างสิ้นเชิง ซึ่งในส่วนของเรื่องราวชิโรมิยาตะ เขาได้ตื่นขึ้นมาและกลับมาสำรวจคลินิก ระหว่างการตามหามินะอนดะ จนไปพบเข้ากับมิยาโกะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งเธอก็ยังไม่ตายครับ แต่ร่างกายของเธอขาดสารอาหารเป็นเวลากว่า ยี่สิบเจ็ด ปี จนเหลือเพียงแต่โครงกระดูก ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะคำสาปหรือว่าพลังของอูริเอนหรือเปล่านะครับ ที่ทำให้เธอไม่ตายได้ เธอพยายามยกแขนที่ถืออูริเอนขึ้น และยื่นให้กับชิโร่ ทำให้ชิโร่ได้รับอูริเอนนั้นมานั่นเอง ซึ่งเจ้าอูริเอนเนี่ยมีทั้งหมดสองชิ้นนะครับ มันมีความสามารถที่ทำให้ทำลายพวกชิบิโตะได้ ชิโร่ได้มอบอูริเอนชิ้นหนึ่งให้แก่เคียวยะ เพื่อเอาไว้ใช้กำจัดชิบิโตะ ก่อนจะบอกกับเคียวยะว่านั่นคือบทบาทของนาย และฉันควรจะลบทุกอย่างในมิติคู่ขนานนั้นทิ้งซะ เคียวยะรู้ว่าเคอิกำลังทำตัวแปลกๆ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ในตอนนี้ชิโร่ที่สวมรอยเป็นเคอิได้เดินทางไปที่ฮารายาโดริ และจัดการหาระเบิดที่ซ่อนอยู่ในบ่อน้ำ จากนั้นก็เดินทางไปยังยอดเขาโกจาคุ และได้ใช้วัตถุระเบิด ระเบิดเขื่อนที่ควบคุมแม่น้ำมานะเอาไว้ ซึ่งเมื่อพอเขื่อนได้ถูกทำลาย ทำให้แม่น้ำท่วมไปยังหมู่บ้านฮานุดะ วิญญาณที่สูญหายของผู้คนที่ปฏิเสธต่อการจำนนของเสียงไซเรน ได้กลายเป็นชิบิโตะที่เสื่อมโทรม และเน่าเปื่อยราวกับศพไปในที่สุด ชิโร่ได้พบกับชิบิโตะที่ล้มลง ซึ่งเป็นศพของชาวบ้านที่ฟื้นคืนชีพตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เขาได้หวาดกลัวและวิตกกังวลว่าชีวิตนิรันดร์มันหมายถึงความเจ็บปวดนิรันดร์นั่นเอง จึงได้ใช้รูปปั้นอูริเอนอีกชิ้น เพื่อสนองความปรารถนาของตัวเอง นั่นคือการเสียสละชีวิต เพื่อยุติความทุกข์ทรมานของชิบิโตะผู้ล้มเหลวทั้งหลาย รวมไปถึงการไถ่บาปของตัวเขาด้วย ในขณะที่อูริเอนเผาแขนของเขาอยู่นั้น ก็ได้มีหลุมขนาดใหญ่เปิดขึ้นบนแผ่นดิน ชิบิโตะผู้ล้มเหลวได้ถูกส่งลงไปยังหลุมนั้น รวมถึงชิโร่เองก็ตกลงไปในหลุมด้วยความเต็มใจ เขาได้ทำหน้าที่ปลดปล่อยดวงวิญญาณที่สูญหายของฮานุดะให้เป็นอิสระได้แล้ว ตัดกลับมาที่ภายในรังของดาตาสึชิ ได้เกิดน้ำท่วมขนาดใหญ่ที่ชิโร่ก่อขึ้น มันได้ทำลายโครงสร้างทั้งหมดไป แสงอาทิตย์ได้ฆ่าร่างดาตาสึชิที่ถูกปลุกขึ้นมา แต่เขาก็ยังคงร่างที่แท้จริงอยู่ในยมโลก น้ำสีแดงได้ท่วมพัดพาเคียวยะไปยังสระมานะ หรือที่ที่มิยาโกะถูกสังเวย ทำให้วิญญาณของมิยาโกะนำพาเคียวยะไปสู่ยมโลกได้สำเร็จ เพื่อไปปราบดาตาสึชิให้ถึงยมโลกเลยครับ ฮิซาโกะได้ลงไปสู่มิติยมโลกของดาตาซึชิเพื่อต้องการให้ดาตาซึชิฟื้นขึ้นมาอีกครั้งส่วนจุนคาจิโร่ที่เป็นชิบิโตะในยมโลกก็ได้กลายเป็นผู้รับใช้ดาตาซึชิไปโดยปริยายเคียวยะได้เจอเข้ากับจุนที่ครอบครองดาบประจำตระกูลคาจิโร่และได้ต่อสู้กันสุดท้ายเคียวยะสามารถเอาชนะเข้ามาได้โดยพลังของอูริเอนที่ถูกกระตุ้นด้วยเลือดของมิยาโกะและได้รับดาบของตระกูลคาจิโร่ที่มีชื่อว่าโฮมุรานางิไปซึ่งเจ้าดาบโฮมุรานางินั้นมันสามารถใช้ตัดหัวของดาตาซึชิได้จนในตอนสุดท้ายการต่อสู้ระหว่างเคียวยะกับดาตาซึชิก็จบลงด้วยการที่เคียวยะใช้ดาบโฮมุรานางิที่ฝังพลังของคิรุเดนไปด้วยตัดเข้าที่หัวของดาตาซึชิได้สำเร็จทำให้เกิดการล่มสลายของมิติเวลากลับสู่เวลาที่แท้จริงของหมู่บ้านฮานุดะตามเดิมไป ฮิซาโกะกลับคืนสู่สภาพของหญิงแก่ชราในขณะที่เธอกำลังจะตายเธอได้หยิบหัวของดาตาซึชิขึ้นมาก่อนจะตกลงสู่ห้วงมิติและเดินทางข้ามเวลาไปมอบหัวของดาตาซึชิให้กับตัวเองในตอนแรกเพื่อสร้างจุดประสงค์ให้เธอจำความได้และเพื่อสานต่อสิ่งที่ลืมไปให้สำเร็จครับนั่นก็คือการฟื้นคืนชีพให้ดาตาซึชิกลับมานั่นเองซึ่งนี่เองนะครับก็เป็นจุดเดียวกับที่ผมเนี่ยได้ให้คุณผู้ชมเก็บไว้ในใจตอนที่ฮิซาโกะพบหัวของดาตาซึชิและจำความได้ครับนั่นก็เป็นเพราะว่าตัวเธอในอีกมิติเวลาที่กำลังจะตายอยู่นั้นได้ส่งหัวของเทพเจ้ามาให้เธอในอีกห้วงเวลาหนึ่งเพื่อวนลูปไปอย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองครับ ส่วนเคียวยะสุดะเนื่องจากว่าเขาได้สัมผัสกับน้ำสีแดงจึงไม่สามารถกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงได้อีกเขาจึงตัดสินใจเสียสละตัวเองติดอยู่ในยมโลกเพื่อทำลายชิบิโตะที่เหลืออยู่โดยใช้ดาบโฮมุรานางิและอูริเอนก่อนที่เรื่องราวจะถูกตัดจบไปครับ ส่วนทามอนทาเคอุจิที่ยังอยู่ในซากรังของชิบิโตะได้หาทางไปบ้านของตระกูลทาเคอุจิที่นั่นเองเนี่ยเขาได้พบกับพ่อแม่ของเขาซึ่งตอนนี้กลายเป็นชิบิโตะที่ล้มเหลวและยังคงหนีการชำระล้างของชิโร่ได้ทามอนซึ่งสัมผัสกับน้ำสีแดงก็ได้เริ่มค่อยๆกลายเป็นชิบิโตะอย่างช้าๆพวกเขาเลือกที่จะอยู่ที่นั่นและกอดกันยอมรับชะตากรรมเป็นครั้งสุดท้าย แต่ทว่าโยริโกะก็ปรากฏตัวและได้ช่วยพาทามอนออกไปซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยได้เกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆของเกมไซเรนหรือว่า Forbidden Siren ที่ผมได้นำมาสรุปตามความเข้าใจของผมเองมาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับโดยหากใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็ขออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ไปอีกนะครับ และคลิปหน้าเราจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกโปรดติดตามชมกันได้ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า คลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ